คนเดียวมันหนาวให้อ้ายไปส่งเด้อ กลัวเจ้าบ่สำบายให้อ้ายไปส่งเด้อ ตอนกลางคืนอย่างนี้มันอันตรายถ้าอยู่ตรงนั้นยังไม่มีใครมารัก ขออีกคืนอย่างนี้ให้อ้ายไปส่งเด้อ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Ho ho.
Happy birthday.
โอ้โห
Day to you.
เป็น เซอร์ไพรส์ที่แบบ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to
ตื่นเต้นมากเลย ไม่ไฟไหม้เลย มัน มัน โอ้ไม่กระดาษ ดีแล้ว ดีแล้วเขาไม่ใส่ตังค์มาด้วย
อ่ะ คุณ
เออ
ขออนุญาตนะคะในในระหว่างนี้ในระหว่างนี้เนาะเนื่องจากเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของน้องออฟนะคะ แล้วก็วันนี้เราไม่ไม่ไม่ได้
จริง
พี่ปาย
ตามจริง เราทุกคนมีความฝันที่ไม่เหมือนกัน ปายก็คือเด็กคนหนึ่งที่มีความฝันที่ไม่เหมือนคนอื่นเหมือนกัน ทุกคนมีความฝันที่อยากเป็นนักร้องเสมอ ทุกคนที่มายืนอยู่สามคนตรงนี้ จุดหมายของทุกคนชัดเจนเสมอ แต่ปายจุดหมายมันเลือนลางไป มันอาจจะเห็นว่าตรงนี้คือสิ่งที่เราไปแล้วเรายังเป็นความสุขให้ทุกคนได้ ยัง ปายเป็นคนหนึ่งที่ยอมรับในชีวิตว่าเราเติบโตจากน้ำลายคนอื่นมากๆ ไป แต่ทำไมถึงยังอยู่ตรงนี้ งานงานแรกที่ไปจังหวัดเลยที่ไปครั้งแรกไม่มีนุก วันนั้นเป็นวันที่ทุกคนนั่งรถมาไกลมาก จากกรุงเทพจากขอนแก่น หรือว่าใกล้ไกลแค่ไหนทุกคนไปให้กำลังใจไป เพลงนี้ ไปจะร้องวันนี้หรือเปล่า ทุกคนก็คอยร้องเพลงไปพร้อมๆกันต้นนี้ลืมเนื้อนะ แล้วพี่ก็คอยแทรกมาเสมอ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้มันก็ยังคงเป็นแบบนั้นอยู่ เราก็คือครอบครัว ปายจะบอกว่าทุกคนก็คือครอบครัวของปาย ถ้าไม่มีทุกคนไม่มีบ้านสิงห์ไม่มีปายปายโอริโอแน่นอน ที่พี่ๆบอกว่าเพราะอะไรทำไมเราถึง รักกัน ทำไมเราถึงยังอยู่ตรงนี้ เพราะทุกคนยืนยันที่จะอยู่ตรงนี้ เราก็ยืนยันที่จะอยู่ตรงนี้เสมอเหมือนกัน ขอบคุณ ไม่ว่าพายุมันจะหนักแค่ไหนก็ยังคงอยู่ขอบคุณที่ไม่ว่า ทุกเราจะไม่น่ารักขนาดไหนทุกคนก็ยังคงอยู่ ไม่กลัวว่าวันหนึ่ง เดินไปข้างหน้า วันนี้มาสองร้อยคนอาจจะเหลือแค่หนึ่งร้อยอาจจะเหลือแค่ยี่สิบคน แต่ผมก็รักทุกคนจากหัวใจของผมจริงๆขอบคุณครับ
กัปตันนุกอยากพูดอะไรไหมอีกสักนิดกัปตันนุกในฐานะเป็นกัปตันทั้งคู่ มาสักนิดครับ
ครับ วันนี้ขอบคุณขอบคุณเนิร์ดมากๆขอบคุณเรือไซไลน์ทุกๆคนแล้วก็พี่พี เอฟ ซี ทุกท่านด้วย เมื่อกี้ได้ดู ได้ดู เขาเรียกว่าเป็นคลิปเนาะน่าจะยาวมากแต่นุกรู้สึกว่านุกนั่งดูเมื่อกี้ มันมันไม่ยาวเลยมันแป๊บเดียว คือขอบคุณที่รวบรวม สิ่งที่เราเคยทำมาด้วยกัน ไม่ใช่แค่กลุ่มพวกเราหรือไม่ใช่แค่บ้านสิงห์ คือพวกเราทุกๆคน ทั้งเรือไซไลน์กับกลุ่มพวกเราแล้วก็ กับพี่ๆทุกคน เมื่อกี้ยังนึกยังนั่งนึก นั่งนึกถึงว่าเออ ในตอนนั้นถึงตอนนี้กว่าที่พวกเราจะผ่านมาได้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆแล้วก็กว่าที่ ทุกคน นอกจากเราจะผ่านมาได้แล้ว และเรากับทุกคนที่จะผ่านมาด้วยกันมันจะทวีคูณความยากที่จะผ่านมาได้แต่ทุกคนก็ ผ่านมาด้วยกันอย่างที่นุกพูดประจำเลยว่า ถนนที่เราเดินมา ที่นุกเปรียบประจำเลยว่าถนนที่เราเดินมามันอาจจะไม่ใช่ทางลาดยางที่เรียบและขับสบายที่เราผ่านมาคือมันเป็นทางขรุขระ คือมีหลุมมีบ่อเยอะมาก และพวกเราก็นั่งยัดกันอยู่ในรถ ไม่มีใครคนไหนที่ ก็อาจจะมีแต่ว่าเป็นส่วนน้อยมาก ที่กระโดดลงรถไป แต่พวกเราทุกคนคือ ขนาด ในรถอ่ะแน่นขนาดไหนทุกคนก็ไม่ยอมลง ทางก็ไม่ได้ดีเลิศเลออะไร ก็ขอบคุณทุกคนมากๆขอบคุณเลยไซไลน์ขอบคุณทุกๆคนเลยที่อยู่ในไลฟ์สดด้วยที่รักพวกเรา support พวกเราขอบคุณมากๆครับ
ค่ะกัปตันทั้งสองก็เป็นตัวแทนแล้วนะคะก็ขอให้ลูกเรือ